โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกมยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะทุกคน วันนี้ครับผมเห็นทุกคนนะครับกำลังสงสัยว่าแบบ midoriya นะครับร่างไหนเนี่ยมันเก่งบ้างเนอะและร่างไหนเนี่ยมันไม่เก่งหรือว่าร่างไหนเก่งที่สุดเอาง่ายๆร่างไหนเก่งที่สุดมันจะมีแบบคำถามเนี้ยมาค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนแล้วผมต้องตอบตรงนี้เลยว่า เอาจริงๆนะมันก็มีอยู่ไอตัวที่มันดูเหมือนเก่งสุดนะครับแต่พอไปลงเล่นในสนามแล้วเนาะก็จะอยู่ที่ทีมด้วยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติสไตล์การเล่นของแต่ละทีมด้วยว่าตัวไหนเหมาะตัวไหนไม่เหมาะนะครับแต่ว่าผมจะพูดโดยรวมแล้วกันเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยแยกทีมเนี่ยมันจะเป็นไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน tier list ของ midoriya นะครับแต่ว่า midoriya มืดเนี่ยผมขอยังไม่พูดถึงก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยยังไม่เข้านะครับรอให้เข้าก่อนเดี๋ยวผมจะยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึง4ตัวพอแล้วกันนะครับ4ตัวขอเป็นแค่ UR แล้วกันนะครับส่วน SR เดี๋ยวค่อยมาพูดกันทีหลังเนาะ SR เนี่ยมันก็ใช้ได้บางตัวทุกคนมันใช้ได้บางตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะขอพูดถึง4ตัวนี้ก่อนนะเพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะนะครับมา เรามาดูที่ midoriya เขียวกันก่อนเลยนะครับ midoriya เขียวนะครับ midoriya เขียวเนาะสำหรับตัวนี้นะครับบางคนเนี่ยก็สงสัยมาค่อนข้างเยอะนะครับว่า midoriya เขียวเก่งหรือเปล่าครับพี่นะครับอ่ะ มาดู ทักษะแรกของมันนะครับทุกคนมันจะประมาณสร้างความเสียหายนะครับ350แก่ศัตรู1ตัวนะครับเมื่อใช้ chain สำหรับเพิ่ม skill damage โดย 20% เป็นเวลา3 turn นะส่วนใหญ่นะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเลยนะสำหรับเดกุเขียวนะครับเดกุเขียวจะไม่ค่อยเก่งเลยนะมันดูทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ย skill ถัดมาจะเป็นเพิ่มความเสียหาย ultra skill เพิ่มเติมโดย 40% เป็นเวลา3 turn นะครับเพิ่มเติมท่าไม้ตายนะครับเพิ่มเติมท่าไม้ตายแบบน้องนี้นะแต่ว่าค่อนข้างแรงอยู่นะ650เลยนะครับสำหรับ ulti ของ เดกุเขียวนะครับแล้วก็เมื่อ HP 50% หรือน้อยกว่าให้เพิ่ม power โดย 35% เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วด้วยนะครับ ส่วนใหญ่มัน buff นะครับ มัน buff นะครับ ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยโดดเด่นนะ แล้วก็ midoriya เขียวนะครับ ถ้าพูดถึง tier list แบบโดยรวมแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ระดับล่างเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เป็น 1 ตัวของรุ่น midoriya ที่ไม่เก่งนะครับ ผมให้ตัวนี้อยู่อันดับ 4 เลยนะครับอ่ะผมจะเป็น tier list แบบ 1 2 3 4 ไปแล้วกัน ไม่ต้องซ้ำกันจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะครับ แต่ผมบอกแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่องค์ประกอบโดยรวมของทีมด้วยนะครับทุกคน แล้วแต่การใช้งานนะ อ่ะผมพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คร่าวๆคร่าวๆเนาะมาดูในตัวถัดมานะครับ เดกุแดงแล้วกัน เดกุแดงกับเดกุแสงเนี่ย ผมว่ามันอยู่ระดับแบบประมาณเดียวกันนะ ประมาณเดียวกัน ก็ตรงตามธาตุเลยครับทุกคน ถ้าเป็น type อันเนี้ยนะครับธาตุ strong นะครับ หรือว่าสีแดงนะครับ เป็นสายตีนะครับ ทุกคน มันก็จะเน้นการโจมตีนะครับ skill มันก็จะแรงนะครับ มันก็จะเน้นตีเน้นตี buff มันก็จะไม่ได้เยอะหรูหราอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าถ้าไปพูดถึงสีเขียวเนี่ย buff มันก็ดูมีลูกเล่นเยอะกว่าเนาะทุกคนผมอยากให้คิดอย่างนี้ด้วยนะครับ และสำหรับเดกุแดงนะ เดกุแดงเนี่ย skill แรกเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายนะครับ 400% นะครับแก่ศัตรูตัวเดียวเพิ่มพลังของคุณ 40%เป็นเวลาเสริม 3 turn นะครับรับความเสียหายจำนวน1นะฮะ อ่ะและ skill ถัดมานะครับเมื่อเกิดการโจมตี critical นะครับหรือ skill จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 40%เป็นเวลา 3 turn เนี่ยเมื่อ HP เหลือ 50%หรือน้อยกว่า heal อัตโนมัติ 20% HP ทุก turn เป็นเวลา 3 turn เพียงครั้งเดียวนะครับถือว่าก็มี skill buff อยู่นะ ถือว่ามี skill buff อยู่นะครับสำหรับเนี่ย skill ติดตัว auto skill นะครับเมื่อเกิดการโจมตี critical นะครับ skill จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม HP นะครับ HP เป็นไรวะวันนี้พูดติดขัดตลอด สงสัยเพิ่งตื่นนะครับทุกคน HP นะครับเป็น HT เฉยเลยเมื่อกี้โอเคสำหรับตัวนี้นะครับสายโจมตีก็ถ้าเล่นทีมแดงอ่ะแบบคริชิมาแดงอะไรอย่างเงี้ยเอาตัวนี้เข้ามายัดด้วยก็ถือว่าโหดเลยนะครับทุกคนนะ ก็คือมันจะอยู่ในระดับเดียวกับทีมแสงนะครับเดกุแสง ประมาณเดียวกันเนาะทุกคน แล้วก็มาดูในส่วนของ midoriya แสงนะครับที่ผมพูดไปว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันแหละนะครับอยู่ที่การใช้งานนะครับ tier list ต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็นเดกุรุ่นอะไรนะครับก็เคยมี tier list ออกมาว่ามันอยู่ในระดับ B นะ PVP แต่ผมมองว่าเดกุฟ้าค่อนข้างดีเลยครับใน PVP แล้วก็เดกุแสงด้วยนะครับ เดกุแสงนะครับ skill แรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะเรียกว่าดีหรือไม่ดีก็ได้นะ แล้วแต่ทีมอีกนะเวลาไปเล่นเพิ่มความเร็วของตัวเอง 50% ครับเป็นเวลา3 turn นะฮะแล้วก็เติม Plus Ultra Gauge ของตัวเอง 30% นะครับท่านผู้ชม อ่ะ skill ที่ 2 ของมันนะครับสร้างความเสียหาย 400 damage นะครับแก่ศัตรู 1 ตัวนะครับเพิ่มพลังของตัวเอง 40% นะครับเป็นเวลา 3 turn ครับสร้างความเสียหายให้กับตัวเองส่วนหนึ่งที่โจมตีตัวเองนะครับทุกคน skill นี้ อ่ะมาดู ultimate บ้าง ultimate นะสังเกตว่าจะเบากว่าเดกุเขียวนะครับแต่ที่จริงเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ ulti มันนะครับสร้างความเสียหาย 600% แก่ศัตรูตัวเดียวนะครับแล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความเร็วของศัตรูด้วยครับทุกคนนี่ นะครับถ้าผมมองว่า ถ้าลดความเร็วศัตรูได้ ulti อันนี้ก็น่าจะแรงนะถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เห็นเขาว่าเล่นกับการ์ดใหม่เนี่ยค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเดกุแสงนะครับ ulti มันจะแรงมากนะฮะทุกคน มาดูในส่วนของตัวที่น่าค้นหาที่สุดแล้วก็น่าหาที่สุดในเดกุแล้วกันเนาะทุกคนแบบมันเป็นตัวเนื้อหอมอะว่าง่ายคือมันหายากอะมันหายากด้วยที่จริงเดกุแสงไม่ใช่เดกุแสงนะครับเดกุไอเนี้ยเดกุเขียวก็หายากนะแต่พอดีมันไม่เก่งนะครับทุกคน มันไม่เก่งอะนะครับถ้าพูดถึงความนิยมใช้อะไรอย่างเงี้ยผมก็จัดมาให้เลยแล้วกันเนาะแบบความคนอยากได้กันคนนิยมใช้นะครับส่วนใหญ่คนนิยมใช้จริงๆก็จะเป็น เดกุแสงนะครับเดกุแสงกับแดงนะครับแล้วก็ฟ้าแต่ฟ้าอาจจะหายากหน่อยนะครับแต่ถ้ามีฟ้าแนะนำว่าให้ใช้ฟ้านะครับทุกคนแล้วก็มาดูในตัวสุดท้ายครับ เดกุฟ้าเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะครบเครื่องสุดแล้วนะครับแล้วก็โหดที่สุดด้วยในเดกุนะครับเอาไปยิงกับทีมไหนผมว่าก็สบายนะครับดูเห็นชัดเจนเลยนะครับ ulti มัน 700% เลยเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีนึงนะครับมาดู skill แรกกันก่อนทุกคน skill แรกเนี่ยสร้างความเสียหายที่ 350% นะครับแก่ศัตรูตัวเดียวนะครับลดความเร็วของศัตรูเป็นเวลา3 turn นะครับลดความเร็วของศัตรู 30% เป็นเวลา3 turn อ่ะมาถึงก็ลดความเร็วของศัตรูเลยนะทุกคนต่อยแบบปุ๊บลดเลยนะ อ่ะมาดูในส่วนถัดมาครับนี่ skill นี้นะครับสร้างความเสียหาย 350% แก่ศัตรูตัวเดียวนะครับและสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 50% หากศัตรูมี debuff ความเร็วนะครับ ก็คือมัน combo กันแล้วนะครับท่าก็คือแรงนะครับ อ่ะคือแรงอ่ะง่ายๆคือเดกูฟ้าน่าจะแรงอ่ะนะครับเล่นกับทีม speed ก็โอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับทีม speed นะครับ ulti อย่างที่บอกไปครับสร้างความเสียหาย 700% ตั้งแต่ดูเดกุมาก็คือตัวนี้อันดับหนึ่งนะที่เป็นเปอร์เซ็นต์ damage แรงที่สุดเลยนะครับสร้างความเสียหาย 700% แก่ศัตรูตัวเดียวครับแล้วก็ลดอัตรา critical ของศัตรูลงเป็นเวลา3 turn ด้วยกันนะครับ 35% นะ ลดอัตรา critical ของศัตรู 35% เป็นเวลา3 turn นะครับทุกคน ตัวนี้ผมอยากได้มากวันนี้ผมจะ stream หาเดกุฟ้านะครับทุกคนยังไงก็ถ้าใคร อยากดู stream ของผมเดี๋ยวเจอกันนะครับเย็นๆหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่ะในส่วนของ auto skill นะครับ เมื่อ HP นะครับเท่ากับ 50% นะครับหรือขึ้นไปนะครับเท่ากับ 5% 50% หรือขึ้นไป skill จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมถึง 50% ด้วยกันนะครับ ก็ถ้า HP เนี่ยมันอยู่ที่ 50% ก็เพิ่มนะครับหรือว่า ถ้า 50% ขึ้นไปก็จะเพิ่มคือถ้าต่ำกว่า 50% นะครับก็คือจะไม่สามารถใช้ได้นะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เจาะลึก skill อะไรมาก แต่ผมแค่อยากมาแนะนำทุกคนว่าแบบเดกุแบบ ข้อสงสัยอะทุกคนแบบสงสัยเดกุนะครับ ว่าตัวไหนมันเก่งที่สุดนะผมก็มาเปิดเผยแล้วนะครับเดกุนะฮะก็เป็นเดกุฟ้านะที่ควรจะต้องหานะครับ ประมาณนี้มี 4 ตัวนะครับ มี 5 ตัวแหละนะครับ แต่ผมไม่ได้รีวิว midoriya มาให้ฟังนะอีกตัวหนึ่งเป็นธาตุมืดเนาะเพราะมันยังไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ อยากให้ผมเนี่ยรีวิวจัดอันดับของตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ